จำได้ไหมล่ะ ทอง 3 บาทที่อู๊ดซื้อให้อ่ะ
จำได้ดี แต่ตอนซื้อให้มันเป็นเส้นไม่ใช่เหรอ
ช็อตค่ะ
มีคนว่าข้อยงามพี่น้อง เพิ่นว่าโครงหน้านี่ ตรงตามโหงวเฮ้งเลย สัตว์มงคล ตานี่คือหงส์ ดูมีพลัง จมูกนี่คือสิงห์ ดูมีอำนาจว่าซั่น ปากนี่ ปากหมาว่าซั่น รวมๆ แล้วดูดีว่าซั่น
บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ บ้านอยู่แถวนี้ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงว่าอยู่กับใครครับ
อ๋อ อยู่กับครอบครัวค่ะ
ครอบครัวอยู่ไหนฮะ
ก็อยู่กับหนูอะค่ะ
งั้นผมขอตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมนะฮะ มีผัวยังครับ โอ้โห
บ้า
อุ๊ย อุ๊ย เนี่ยโถ ไม่ต้องเขินหรอกครับ
เปล่า นับอยู่
คนเฮาทุกคนมีความฝัน และก็หวังว่าความฝันเจ้าของสิเป็นจริง บางคนก็ฝันว่าได้บ้าน บางคนก็ฝันว่าได้รถ แต่ว่าข้อยฝันได้ 54 ก็มาถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิเป็นจริงบ่เนาะ แต่ว่าซื้อ 55 ไว้ก็ได้เด้ เทื่อมันออกเป้าออกเบิ้ลบ่า แม่นบ่ เนาะ 100 คูณ 100 ไปเลย เออ เอา 42 นำ
คุณมีแฟนหรือยังอะ
ใครจะมาสนใจผม ผม
ฉันไง ฉันไง
ผมเป็นนักโบราณคดีนะครับ
ฉันอยากให้คุณมาค้นหาชีวิตฉัน
แล้วเราออกกำลังกายไหม
มีบ้างค่ะ
ออกอะไรอะ
เคี้ยวอาหาร
ขอพรว่าอะไรอะ
ขอพรขอให้ร่ำรวย มีเงินมีทองเป็นร้อยล้านพันล้าน ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีบ้านหลังใหญ่ๆ โตๆ
หรอ บ้านหลังใหญ่หลังโตเลย
ใช่
ขอขนาดเนี้ย ถวายเท่าไหร่อะ
20
สงสารเนาะ
อะไร
คนที่ถูกหวยอะ
เอ้า ไปสงสารอะไรเขาล่ะ
ไม่มีเพื่อนถูกด้วยไง
อ๋อ
ไม่เหมือนเรา ถูกแดก เพื่อนเยอะแยะ
สงสัยข้างบ้านจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ใหม่อีกแล้ว เล่นอะไรไม่ได้เลยหมุนติ้วติ้ว ฉันควรทำยังไงกับคนพวกนี้ดีคะ
ใครที่กำลังปวดหัว หรือว่าเครียดมากๆ อย่าเพิ่งกินพารานะ ให้นินทาชาวบ้านดูก่อน เพื่อหายนะ
สวัสดีค่ะ
ว่าจั่งใดน้อ
อ้ายฮู้บ่ ผู้ใดโทรมานี่
บ่ฮู้แล้ว ผู้ใดน้อครับ
คนที่แอบปลื้มอ้ายอยู่นั่นแหม
ซั้นดอกติ มีหยังให้ซอยเหลือน้อครับ
ซอยคุยนำจักคราวได้บ่ นอนบ่หลับน่ะ
โอ้
พวนแล้ว เฮ้ย โอ้ยเนาะ
ระวังบ่สบายเด้อ นอนเดิกน่ะ สมองก็บ่ปลอดโปร่ง คิดหยังก็บ่ออกเด้
เป็นหยังสิคิดบ่ออก ก็คิดฮอดอ้ายนั่นเด้ ที่โทรมานี่ รบกวนบ่น้ออ้าย
บ่เป็นหยังดอก กำลัง
อ้ายเฮ็ดหยังอยู่น้อจ้า
อ่านหนังสือครับ
อุ๊ย เกรงใจ ว่าซ่าน โอ้ยเนาะ หมู่ก็ได้ คือสิเรียนหนังสือเก่งเนาะ
ก็เฮ็ดไปตามหน้าที่นั่นล่ะครับ
จ้า
มื้ออื่นก็มีบินแต่เช้าอีก
ป๊าด นักธุรกิจตัวนี้ เอ้ย ปลื้มแฮงกว่าเก่า อ้ายสิบินไปประเทศใดน้อค่ะ
ก็บ่ไปไสหล่า
จ้า
ก็บิณฑบาตคือซุมื้อนั่นล่ะครับ
จ้า ว้าย เฮ้ย เบอร์ไผน้อค่ะนี่
ผม